สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแจกโรงทาน แจกโรงทานนะครับอ่าเริ่มต้นก่อนนะครับ เริ่มต้นก่อน เดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังก่อนอ่า สำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่สามารถขนของ มาที่วัดได้นะครับ คือพี่สาวอาจารย์เนี่ย อันนี้พี่สาวอาจารย์นะครับ พี่สาวอาจารย์ อันนี้หมายเลขบัญชีของพี่สาวอาจารย์นะอ่าเข้ามาใกล้ๆก่อนครับ เข้ามาใกล้ๆซูมๆหน่อยนะครับ
อืม
add Line ไอ ดี มานะครับ add Line ไอ ดี มานะครับ ชื่อบัญชีนี้ บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ บริจาคเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเขาจะไปซื้อที่ร้านค้าส่ง แล้วมารวมกันแพ็คนะครับ คือคอนเซปต์เนี่ยก็คือของ สามพัน ชุดเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าข้าวเนี่ย ข้าวเนี่ยเราได้พันห้า พันห้าร้อยถุง ห้ากิโลพันห้าร้อยถุง ที่เหลืออีกพันห้าร้อยถุงรวมเป็น สามพันเนี่ยจะเป็นของแห้ง เพราะว่าบางคนเนี่ยอยากได้ข้าว แต่บางคนอยากได้ของแห้ง
อยากได้ของแห้ง
นะครับ คือ คือเขาไม่สามารถเอาสองอย่างได้ ข้าวห้ากิโลกับอ่าของแห้ง
ถือไม่ไหว
ของแห้งอีกถุงใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่เงินห้าร้อยบาทเนี่ยได้ทุกถุงนะครับ ดังนั้นก็เลยมีกองทุนตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ คือค่าส่งเคอรี่มันแพงมาก จากกทมมา
มาขอนแก่น
มาขอนแก่นเนี่ย ฮารุโหดมากนะครับ ก็เลยอ่ะนี่อาจารย์เปิดกองให้แล้ว เพราะว่าถามกันมาทุกวันเลยนะครับ วันนี้อาจารย์ทำคลิปให้ดู ดูคอนเซปต์นะ ดูคอนเซปต์นะครับ ตั้งแถวตั้งแต่หน้าวัดนะครับ อ่าหนึ่งคู่ แถวเรียงหนึ่งคู่ หนึ่งคู่คือสองแถวนะครับแถวเรียงสองแถวจากหน้าวัด
สองแถว
ยา
ไปเรื่อยๆเลย
วไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่นน่ะ ถ้ามันไกลเลยท้ายหมู่บ้านก็ต้องเลยท้ายหมู่บ้านไปอีก ประมาณ สองสาม
ถึงมิตรภาพเลย
กิโลก็ต้องตืด เชื่ออาจารย์ครับถึงถนนมิตรภาพ ถึงถนนมิตรภาพ เชื่ออาจารย์ใครมาตีหนึ่งครึ่งได้แถวหน้าวัด
อ่า
ได้ก่อนกลับก่อน เราเริ่มแจก เจ็ดโมงเช้า เราเริ่มแจกเจ็ดโมงเช้าเชื่ออาจารย์ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆหมด สามพัน ชุดเนี่ยนะครับ สามพัน ชุดนะครับ มาเช้าเช้ามาเช้าเช้าประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองคุณจะได้คิวแรก นะครับ ถ้ามาเก้าโมงเชื่ออาจารย์อย่ามา อย่ามา เพราะ เพราะมันจะไม่เหลือ เพราะคนคนไม่ใช่ทั้งไม่แค่อำเภอนี้อาจารย์บอกไว้เลยนะ แม่งทั้งจังหวัด สามพัน คนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ และคนไหนที่อยากจะมา ช่วยแจก ช่วยแจกวันที่ยี่สิบห้านะครับ ให้เข้าทางหลังวัด อย่าขับรถเข้ามาหน้าวัดเด็ดขาด ให้ขับเข้าไปทางเทศบาลนะอ่ะตามอาจารย์มา ตามอาจารย์มา
อืม ห้ามเข้าหน้าวัด
ห้ามเข้าหน้าวัดนะครับคนคนแจกของ
ห้ามจอดรถหน้าวัดด้วย
รถติด
นะครับ
ติด
มัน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 ไม่ได้เลยมันไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีคุณตำรวจนะครับ เดี๋ยวจะมีคุณตำรวจเนี่ยมาช่วยจัดคิวนะครับ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องซีเรียสจะเกิดจลาจล เพราะว่าเดี๋ยวใคร ใครใครจลาจลเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จับเข้าสังเตครับ
โด
สมุน
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าว่าจะมืดนะครับ ไฟเราสว่างกว่าโลตัสเอ็กเพรสอีกนะไฟเราสว่าง สี่ร้อย วัตต์นะฮะสว่างกว่าโลตัสอีกนะฮะ คือไม่ไม่มีเงียบเหงาไม่มีน่ากลัวคึกคืนตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับคึกคืนตั้งแต่ตีหนึ่ง
นี่ยังยังออกแล้วเนี่ยฮะ
ทีนี้จะทีนี้นะครับทีนี้อ่าดูอาจารย์นะ ต่อแถวสองแถวนะครับสองแถว ยาวมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ถึงอนุสาวรีย์รัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็วนออกนะครับอ่ามามานี่มานี่ สองแถวนะครับตรงนี้ตรงนี้เราจะมีที่กั้นนะครับ
อ๋อให้ สองแถววนเข้าสองแถววนออก
อ่าตรงนี้เราจะมีที่กั้นนะครับ ตรงนี้เราจะมีที่กั้น จะเดินได้แค่สองแถวนี้นะครับ เดินได้แค่สองแถวนะครับผม
กั้นตรงนี้นะ
นะครับ
กั้นตรงกลางเลยเข้าแล้วก็ออก
ตรงนี้จะเป็นประลำแจกแจกของนะครับตรงนี้จะเป็นประลำแจกของได้ของสองแถวเสร็จปั๊บวนออกนะครับวนออก
มันออกตรงนี้
สแตมป์สแตมป์แขนสแตมป์แขนกลัวกลัวมารับของซ้ำอีกนะครับกลัวมารับของซ้ำอีกนะครับ
ประจำตาวัดเลยใช่ไหม
สแตมป์ <laughs> ใช่สแตมป์ตาวัดนี่แหละนะครับ
ประจำตาวัดเลยใช่
คือรับรับตรงนี้แล้วก็ออกไปนะครับ
อืม
รับตรงนี้แล้วก็ออกไปนะครับถือถือเอาถือป้ายตลอด
ถือป้ายตลอดจริง
ถือป้ายตลอด อ่าเดี๋ยวคนเขาดูอยู่อ่าตามมาตามมา
ถือป้ายตลอด
ตามมา
กินขนมปัง
ตรงนี้แผ่นพื้นแผ่นพื้นซ่อมองค์พระเจดีย์อาจารย์อาจารย์ยังไม่เปิดกองนะอันนี้ซื้อมาปีนี้แค่หมื่นสามเดี๋ยวเอาไป ลองข้างบนนะครับเนี่ยครับนั่งร้านเนี่ยเอาไว้ให้ช่างนะครับเอาไว้ช่างปิดปิดทองนะครับอันนี้อาจารย์ยังไม่เปิดกองนะครับหมื่นสาม
ลอง
นะครับนี่นี่นี่มามามาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ปู่ฤาษีชีวกนะครับมาดูมาดูสาธุอ่ะกล้องเข้ามาใกล้ๆครับกล้องเข้ามาใกล้ๆกล้องเข้ามาใกล้ๆนะครับ ดูนะครับสวยมากเลยนะครับเหมือนลิขิตเอ็มมงคลนะครับฟันฟันกระต่ายนะครับฟันหลอกระต่ายนะครับนะดูนะครับงดงามมากๆอันนี้สองร้อยปีนะครับอันนี้สองร้อยปีนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะตั้ง มีคนถามอาจารย์ศาลอยู่ตรงไหนคะอาจารย์มามานี่มานี่
ไปดูศาล
ตามมานะครับตามมา ตามมาครับตามมาระวังหัวครับ ระวังหัวครับ นี่ต้นมะขามเทศคือต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับตอนที่อาจารย์จะสร้างเจดีย์เนี่ยคือท่านมาเข้าฝันว่าอย่าตัดอย่าตัดพ่อนะก็คือต้นนี้นะครับต้นนี้เลยนะครับอาจารย์จะสร้างอยู่ตรงนี้นะครับอาจารย์จะขยับเสาเนี่ย ขยับเสาเนี่ยเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นศาลเป็นศาลของท่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวห้องน้ำใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขึ้นศาลขึ้นศาลต่อเลยนะครับตรงนี้ต่อเลยนะครับนะครับตรงนี้ต่อเลยนี่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับท่านอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อันนี้ อันนี้รอแพ็คข้าวสารนะครับรอแพ็คข้าวสารนะเป็นอ่าพันพันเซตนะครับเป็นพันพันเซตข้าวสารมาจากไหนข้าวสารมาจากตรงนี้เนี่ยตามอาจารย์มา ตามมาครับตามมา
ปูออกกล้องบ่ปู
ข้าวสารคือตรงนี้ครับข้าวสารคือตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับที่เราสีไว้แล้วก็มีอยู่ที่ห้องนู้นอีกนะฮะแต่อาจารย์ให้ดูแค่บางส่วนนะครับเครื่องสีข้าวเรามีนะครับอยู่ข้างหลังนะครับเครื่องสีข้าวเรามีอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสีเดือนเมษายนนะครับเนี่ย
ทยอยเสียแล้ว
เครื่องสีข้าวนะครับเราเราเรามีหมดเลยที่วัดเรามีหมดเลยนะครับอันนี้ยุ้งข้าวนะครับเก็บออกมาใส่ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คืออ่ามันมันเต็มมันเยอะนะครับมันเยอะก็เลยมาวางไว้นะครับเนี่ยเครื่องสีข้าวนะครับอันนี้ลอง test แล้วนะครับลอง test แล้วนะครับ สีทุกปีสีทุกปีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ถุงไม่รู้ว่าจะได้กี่ถุงนะครับคือถ้ามันไม่พอน่ะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับก็คือจะกลายเป็นกองบุญของแห้งแทน
กองของพ่อ
สมมติว่าได้ได้พันห้าร้อยถุงอีกพันห้าร้อยจะเป็นของแห้งนะครับ เนี่ยเนี่ยที่ต้องซื้อกันนะครับใครสนใจนะครับใครสนใจหมายเลขบัญชีนี้เลยธนาคารไทยพาณิชย์อ่าสิริชุดารัตนสงครามนี่พี่สาวอาจารย์นะนามสกุลเดียวกันนะครับหมายเลขบัญชีนี้นะครับ add ไลน์ดีส่งสลิปมาด้วยส่งสลิปมาด้วยนะครับเนี่ย อ่าเขียนชื่อนามสกุลด้วยอย่าโชว์แค่สลิปเพราะ เขาจะไม่ลงชื่อให้คุณ โอเคนะ แต่ถ้าเราส่งสลิปและยอดเงินแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเขาจะเขียนให้บางคนถามรอบที่แล้วทำไมไม่มีชื่อหนูส่งแต่สลิป
ไม่ชื่อ
ไม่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 มีใครมานั่งพิมพ์ชื่อเราให้นะครับไม่ได้ว่างขนาดนั้นเพราะว่า คนทำบุญกันเนี่ยเป็นแบบสี่สาห้าพันคนน่ะ พอนึกภาพออกนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นมหกรรมโอ้ความวุ่นวายแห่งชาตินะครับ ต้องเขียนชื่อให้เรียบร้อยถ้าคนไหนส่งแต่สลิป ถือว่าเป็นไม่ประสงค์ออกนาม เพราะว่าเราไม่มีมาเปิดกดสลิปดูแล้วก็มาเขียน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 ชื่อแล้วมาพิมพ์ให้คุณนะครับคือมันจะเป็นการทำงานซ้ำซ้อนนะครับคือต้องเห็นใจต้องเห็นใจคนที่เขาแบบเขาเขาช่วยงานตรงนี้แล้วเขาก็ต้องไปซื้อของให้เราแล้วเขาต้องมาแพ็คให้เราไหนจะมาแบบไล่เขียนชื่อให้เราเป็นไปไม่ได้สรุปแล้วถ้าไม่เขียนชื่อถือว่า ไม่ประสงค์ออกนามนะครับอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับอ่ะตามมาตรงนี้หน่อยนึง ตามมาตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ท้ายวัดนะครับท้ายวัด คนไหนจะมาแจกคนไหนจะมาแจกข้าวสารนะครับมาช่วยแพ็คของ หรือมามาปิดทองตั้งแต่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะเข้ามาท้ายวัดนะครับขับอ้อมมาเลยท้ายวัดแล้วก็มาจอดรถตรงนี้นะครับมาจอดรถตรงนี้นะครับอย่าไปจอดอย่าขับเข้าข้างหน้าอย่าขับเข้าข้างหน้าเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ เพราะว่าวันงานเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยคือรถรถส่งของรถน้ำแข็ง รถส่งอาหารรถส่งอะไรเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออก ดังนั้นจอดรถหน้าวัดไม่ได้ จอดรถทางทางเข้าไม่ได้ที่วัดเนี่ยมีที่จอดรถสองไร่ครึ่งนะครับจอดเลยตอนกลางคืนเนี่ยมีไฟ สว่างกว่าโลตัสโอเคนะสว่างกว่าโลตัสนะฮะ คือ safety สุดๆนะครับ safety สุดๆแล้วก็ตอนกลางคืนเราสมมติว่าคนไหนนอนวัดคนไหนมาบวชเนี่ยอาจารย์จะบอกเลยนะครับคือจอดรถเลยแล้วก็มันสว่างมันปลอดภัยและเราล็อกล็อกประตูสแตนเลสนะครับเราล็อกประตูทุกคืนนะครับเราล็อกประตูทุกคืนไม่ต้องกลัวขโมยขโจรที่นี่มีกล้องแปดตัว วัดเรามีกล้องแปดตัวนะครับ ซี ซี ที วี แปดตัวคมชัดมาก Super เอช ดี อาจารย์บอกไว้เลยนะครับอยากจอดตรงไหนจอดเลยนะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับอ่ะย้ำย้ำหมายเลขบัญชี หมายเลขบัญชีนะครับใครอยากทำบุญโอนมาเลยแต่ใครอยากโอจารย์คะหนูอยากส่งของค่ะเคอรี่ค่ะ ส่งมาเลยเอาไม่ไม่ได้ว่าแต่ส่งมาที่วัด
เอาที่สบายใจ
ต้องทักไลน์อาจารย์ก่อนอย่าส่งมาที่บ้านอาจารย์ส่งมาที่บ้านอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไม่เอาไปทิ้ง อาจารย์มาแจกยามหน้าหน้าหมู่บ้านกูบอกไว้เลยกูไม่ขนโอเคนะคะมีมีมีคนเอามาฝากฝากส่ง ฝากส่งไม่ได้นะครับคือโอนตังไปจบนะครับแล้วเขาไปซื้อทีเดียวเขาซื้อทีละเยอะมันถูก ซื้ออะไรบ้าง มาม่าปลากระป๋องซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลา
อืม น้ำปลา
อ่า
น้ำมันพืช
มาม่าปลาน้ำมันพืช เนี่ย เอ่อถุงหนึ่งประมาณวงเงินเท่าไหร่ประมาณประมาณ
ประมาณสักสี่ร้อยห้าร้อยขึ้นอ่ะ
ประมาณสี่ร้อยใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้เยอะไปไหมเยอะไปสามร้อยพอ
เยอะไหม เยอะไปไหมอ่ะสามร้อยพอ
สามร้อยพอนะครับอย่าลืมมีเงินห้าร้อยอีกมีเงินห้าร้อยอีกโอเคโอเคถุงนึงประมาณสามร้อยนะครับใจเย็นนะครับคือใครจะเอากี่กองกี่ถุงได้หมดนะครับอาจารย์ย้ำนะครับว่ามีประมาณพันกว่าถุง
สามร้อย อืม
เท่านั้นนะครับเท่านั้นและที่สำคัญนะครับเมื่อกี้อาจารย์ให้ดูเอ่อตำแหน่งที่เราแจกโรงทานแล้วเชื่ออาจารย์อย่าเอาหมูปิ้งมาแจก
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ เพราะชาวบ้านเนี่ยพอมารับเงินรับ ของแห้งเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะเดินกินของ
อ๋อ
เขาจะเดินกินของที่โรงทาน สมมติว่าหนูเตรียมหมูปิ้งมาร้อยไม้ คนที่หนึ่งร้อยหนึ่งไม่ได้กินของเขาจะด่าหนูเชื่ออาจารย์ดิ เพราะเขาหิวตอนเช้า หนูนึกภาพว่าคนหิวกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ไหมเออดังนั้นเชื่ออาจารย์อย่าแจกโรงทานนะครับเอ่ออยู่ในความเป็นจริงนะครับวัดนี้คุณไม่เคยเห็นหรอกคนมารับของไหว้เอ้ยคนมารับของแห้งแบบเยอะที่สุด เยอะที่สุดนะครับเหยียบตีนกันต่อยกันอ่ะตีหนึ่งครึ่งต่อยกันอาจารย์พูดให้ฟังแค่นี้สรุปแล้วไม่มีโรงทานของกินตอนเช้านะครับเพราะว่ามันจะเกิดจลาจล หนูไม้หนึ่งหนูไม้หนึ่งพอวิ่งออกไปเอาไม้แล้วเอามาเข้าอีกอ้าวตีกันมันจะเกิดจลาจลนะครับสรุปแล้วไม่มีโรงทานของกินนะครับโอเคนะครับตามนี้นะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ